สวัสดีครับก็ทศพล บ้านปลากัดกาญจนบุรีนะครับนี่เลย มีปลากัดส่วนมากจะเป็น half moon นะครับเป็นปลากัด half moon นะครับ นี่เลยนะครับ นี่แบบนี้ สีพาสเทลโหทรงโคตรสวย นี่นะครับอันนี้เป็นพวกสีเดียวนะครับพวกสีเดียว พวกสีเดียวมีปลายักษ์ก็มีนะครับปลายักษ์เป็นหม้อยักษ์นะครับเป็นหม้อยักษ์ อันนี้เป็นโค้ยนะครับโค้ยกาแล็กซี่นิโมนะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูม่วงนะครับอ่าชมพูม่วงแล้วก็จะมีเอ่อ แวนด้านะครับแวนด้าหรือว่าบางคนก็เรียกอเมริกาดอนนะครับแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น สี marble dot ก็มีนะครับ marble dot นะครับ สีขาวล้วนก็มีนะครับที่ไม่ใช่ขาวพาสเทลขาวแบบใสๆนะครับ มัสตาร์ดนะครับมัสตาร์ดนะครับก็ส่วนมากจะเป็น half moon นะครับส่วนมากจะเป็น half moon super red นะครับ super blue นะครับน้ำเงินล้วนแดงล้วน เอ่อ super gold นะครับสีทองนะครับสีทองล้วนนะครับมีหมดเลยนะครับนี่สีทองล้วนเต็มไปเลย เต็มเยอะมาก นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับปลากัด half moon ปลากัด half moon นะครับลองทักเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับถ้าผมมีแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยว ผมจะรีบตอบกลับนะครับราคาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับหลักสิบถึงหลักร้อย ใครชอบอะไรแบบไหนทักเข้ามาคุยได้นะครับถ้ามีก็จะรีบส่งให้ดูทันทีนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับ